สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Genshin Impact และวิธี <laughs> วิธีวิธีปราบบอสตัวใหม่นะทุกคนนะก็คือเจ้าบอสอีวักนะครับทุกคนครับเอ่อที่ส่งตรงมาจากโปเกมอนนะทุกคนนะ เจ้าบอสในอ่า map Chasm นั่นเองนะครับทุกคนครับเออวิธีการเอออย่าลืมนะทุกคนนะเราจะต้องใส่ไอ้นี่ก่อนนะครับก่อนอื่นเราจะต้องมีไฟฉายนะครับทุกคนครับ Lumen Stone นะทุกคนนะต้องใส่ Lumen Stone ก่อนนะครับ เสร็จแล้วทุกคนในปาร์ตี้เนี่ยก็จะต้องมีนะทุกคนนะเออจะต้องมีตัวที่แบบทำลายหินได้นะครับเออเช่นโจกลี่หนิงกวงหรือว่าตัวที่ถือดาบใหญ่นะครับอย่างในอ่าในคลิปฟาร์มของเรานะทุกคนนะพี่ก็ใช้เอมเบอร์นะทุกคนนะในการทำลายนะครับ วิธีการก็เดินหลบอย่างนี้ครับทุกคนครับเห็นไหมเสร็จแล้วมันจะสร้างอย่างสิ่งนี้ขึ้นมาครับทุกคนครับให้เราทำลายครับเห็นไหมแล้วเราก็จะได้พลังแห่ง
拒收并蓄。
Lumen Stone มาครับเราก็ค่อยๆทำลายไอ้ก้อนนี้ไปนะทุกคนนะแบบนี้นะครับทุกคนครับจึ๊บ โอ้โหมาถึงนี่ มันมีแบบเยอะมากนะทุกคนนะยังเหลืออีกอันนึงเนี่ย นี่พี่โดน อ่าอันนี้ไปนะครับทุกคนครับ
固若金汤。
เดี๋ยวเรารอรอรอเก็บพลังงานใหม่เออเราค่อยๆทำลายก้อนกลมๆนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะดูดพลังงานจากก้อนกลมๆนี้นะครับทุกคนครับอืมเราก็เติมพลังงานไอตัวที่เป็นตัว ดี พี เอส ของเราไปด้วยก็ได้นะทุกคนนะแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเสร็จแล้วมันจะดูดพลังงานแบบนี้ครับเนี่ย จังหวะนี้ครับทุกคนครับเราก็เอาไอตัวที่เราแบบ
固若金汤。
ทำลายก้อนหินได้นะทุกคนนะมาตีไอ้ก้อนหินตรงนั้นครับเห็นไหมแล้วมันก็จะล้มลงมาครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็ตีครับทุกคนครับแบบนี้ครับ เออนี่ก็สั่งสอนมันไปนิดหน่อยก่อนนะทุกคนนะเนี่ยมันก็จะทำ
命运倒映。
damage ได้ตอนมันล้มนะครับทุกคนครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆสะสมพลังงาน Lumen Stone ใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่มีสักขีดนะครับทุกคนครับเดี๋ยวดูใหม่นะทุกคนนะ อ่ามาแล้วครับทุกคนครับจริงๆตอนนี้เราตีมันได้แล้วเนี่ยเออแล้วทำไมพี่ยืนดูมันเฉยๆวะเนี่ยเออพุ่งมาละ
此乃天道。
ตุ้มอ่าถ้ามันดำดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ว้าวนะทุกคนนะอ่ะเนี่ยเราจะมีก้อน Lumen Stone นะครับโผล่มาแล้วก็
拒收并蓄。
ทำลายนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็เอามาเป่าครับทุกคนครับเอามาเป่าแล้วทุกคนนะ นี่ครับ โอ้โหนี่อย่าอย่าเข้าไปเหยียบในตรงม่วงๆนะทุกคนนะแสงเรามันจะหายหมดครับ เออนี่ถ้ามันมีหลายก้อนแบบนี้นี่เราซวยนะเพราะว่ามันจะดูดพลังงานครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมมันจะดูดเราเข้ามาหาแบบนี้นะทุกคนนะ
安如磐石。
หลบก่อนครับทุกคนครับ เนี่ยแล้วถ้ามันหลุดเราลงมาแล้วมันพุ่งขึ้นมาใส่เราอย่างเงี้ยถ้าเราโดนนี่คือโดนเต็มๆแล้วเราจะเจ็บมากนะ เออเราจะเจ็บมากเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรารอจังหวะครับดูดก้อน Lumen Stone เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันดูดแล้วครับทุกคนครับ เนี่ยเราเราก็มองหาแร่ครับทุกคนครับเนี่ยเราตีแร่ปุ๊บแล้วเราจะได้ แสงมาทุกคนแล้วเราก็เอาแสงมาไล่ปัดเป่าครับทุกคนครับ นะ อืมถ้าเราปัดเป่าไอ้ก้อนนี้ครบนะครับทุกคนครับมันก็จะล้มลงมานั่นเองนะครับ อ่ารอจังหวะมันดูดก่อนนะทุกคนนะรอจังหวะมันดูดก่อนถ้ามันไม่ดูดเราก็ยังให้เหลือไว้หนึ่งก้อนแบบนี้นะครับทุกคนครับเออเดี๋ยวเพราะว่าพอมันเหลือหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ต้องมาทุกคนมันจะต้องมาตรงนี้แน่นอนครับ
固若金汤。
อืม
水中幻月。
ตีเล่นเล่นไปก่อนนะทุกคนนะตีเล่นเล่นไปก่อนนะครับ ตีเล่นเล่นไปก่อน <laughs> จริงๆตอนมันว่ายไปว่ายมาอย่างนี้ก็ตีได้นะแนะนำว่าถ้าเป็นตัวธนูหรือว่าตัวเมดอย่างเงี้ยมันก็จะตีไกลได้นะไหมทุกคนมันก็จะได้เปรียบนิดนึงครับ
命运
อ่ามาแล้วเนี่ยแม้ทุกคนมันดูดแล้วครับปั๊บเราทำลายครับทุกคนครับแล้วเราก็เป่าครับทุกคนครับมันจะล้มลงมาครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็
倒
ฟาดครับทุกคนครับ นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็แปะครับทุกคนครับจึ๊บเข้าให้นะครับทุกคนครับ
命定于此。
รอจังหวะครับแล้วก็ฟาดเข้าให้ครับทุกคนครับ เออเนี่ยเห็นไหม
超扩散态。
โดนเข้าไปนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมรอจังหวะมันล้มแบบนี้ครับเราก็จะตีมันได้แบบรุนแรงนะทุกคนนะ
安如磐石，
อ่ะ
天动万象。
รอมันมุดออกมาแล้วก็ถล่มมันลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย
确认安全距离。
อ่ะดูใหม่นะทุกคนนะตอนนี้พี่มีอ่าสี่ขีดนะครับเราพยายามหลบออกมาเนี่ยเห็นไหมทุกคนตอนมันพุ่งขึ้นมาแล้วมันจะสร้างครับทุกคนครับเนี่ยเราพยายามเราอย่าโดนครับเนี่ยเห็นไหม ได้ชิเมนด้วยนะ เออได้ชิเมนด้วย นี่ครับเก็บพลังงานมานะครับทุกคนครับแล้วก็ทำลายนะทุกคนนะให้มันเหลือก้อนเดียวนะครับอย่าทำลายหมดนะอย่าทำลายหมดถ้าทำลายหมดเดี๋ยวมันไม่มีที่ให้มันดูดครับทุกคนครับเราจะสตันมันไม่ได้นะทุกคนนะ เออเราต้องเหลือไว้อันนึงไว้หลอกล่อให้มันดูดครับทุกคนครับ
固若金汤。
ช่วงจังหวะมันมุดไปมุดมานี่เราก็ตีมันเล่นๆไปก่อนนะครับทุกคนครับ
命运的虚影，吸附力测试。
ตีโดนไหมเนี่ย
呀，
อุ้ยอุ้ยโดนแล้วเนี่ยเราเนี่ยโดนครับทุกคนครับ
固若金汤。
เออ ไปนู่นแล้วครับทุกคนครับ แปะเขาให้นะครับทุกคนครับเก็บพลังงานหน่อยก็ได้เออเก็บพลังงานหน่อยครับทุกคนครับ
命运倒映水中。好，确认安全距离。
ตูม ตูม อันนี้มันตีไปเข้าเลยทุกคนเออดูสิมันใช้พลังอะไรของมันก็ไม่รู้ครับทุกคนครับ
安如磐石。
อ่ะมาละเนี่ยก้อน Lumen Stone มาแล้วทุกคนนะ เห็นไหมมันจะเป็นผลึกอย่างนี้นะครับที่เป็นแร่อย่างเงี้ยเออจะเป็นตัวที่
天理长驱。
ให้เราตีนะทุกคนนะอ่ะนี่ครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับเราก็ตีแล้วก็ดูดพลังงานไว้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตข้างล่างครับทุกคนครับเนี่ยแต่อย่ายืนอย่ายืนตรงม่วงๆครับทุกคนครับเออนี่แล้วเราก็ แวบเข้าให้นะครับทุกคนครับแล้วก็ปัดเป่าครับเนี่ยปัดเป่าครับทุกคนครับ เหลือไว้หนึ่งอันนะครับปัดเป่านะครับนี่เหลือไว้หนึ่งอันครับจังหวะนี้ครับเอามาดูดตรงนี้หน่อยนึง
安如磐石。
สวยครับทุกคนครับสวย ดูดพลังงานหน่อยขอดูดพลังงานหน่อยพี่
六三零八射风单元。
พี่ขอดูดพลังงานหน่อยครับ มาแล้วครับทุกคนครับท่านี้มาอีกแล้วครับท่านี้ก็พยายามกระโดดออกมานะทุกคนนะใช้วิธีกระโดดมันจะกระโดดออกมาได้นะครับ เออสไลด์สไลด์ไม่ไม่อยู่นะเออสไลด์สไลด์ไม่อยู่ครับ
安如磐石。
กระโดดจะง่ายกว่านะทุกคนนะอืม อ่าโผล่มาแล้วครับทุกคนครับดูดแน่นอนครับ
命运的虚影。
确认安全距离。
โป้งโป้งครับทุกคนครับเรียบร้อยครับปัดเป่าครับล่วงครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็
该总攻击了，
ฟาดครับทุกคนครับ
烧起来吧！
เออเสร็จแล้วก็แปะครับทุกคนครับจึ๊บเขาให้นะครับทุกคนครับ
命运在此显现。
หนีครับทุกคนครับมันพุ่งหนีครับแล้วก็ป้าบเขาให้ครับ
烧起来吧！
นี่เป็นพลังโมนาทุกคนนะ เออหกหมื่นกว่าเจอโมนาใช้ท่าไม้ตายใส่เข้าไปนะครับ
安如磐石。
<coughs> ถ้าไม้ตายโมนามันจะมี internal cooldown ทุกคนเวลาอ่ากดท่าไม้ตายโมนาแล้วต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับค่อยจุดไฟนะอย่ารีบจุดไฟนะครับเนี่ยเจอแรกก็ดูดเข้ามาครับเนี่ยอย่าเหยียบครับทุกคนครับ
固若金汤。
<coughs> โอ้ขอไปปัดเป่าครับทุกคนครับปัดเป่า ปัดเป่าก่อน ไล่ปัดเป่าก่อนนะครับทุกคนครับเนี่ย ปัดให้โดนอันเดียวโอ้โหพลาดครับนี่ถ้าปัดโดนหมดแบบนี้นะทุกคนนะเห็นไหม มันก็จะไม่มีอะไรให้มาดูดพลังงานครับเราก็ต้องรอมันสร้างใหม่ครับอันเนี้ย ก็จะเสียจังหวะไปนะทุกคนนะเออมันก็จะสตันมันไม่ได้นะครับเนี่ย
哦，
ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ฆ่าง่ายนะบอกเลยว่าไม่ได้ยากนะครับสำหรับ อ่า
嗯，
มือใหม่นะทุกคนนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ก็คือฆ่าได้สบายๆนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วมันจะ
命运倒映水中。
มันจะสร้างใหม่เยอะเลยแม้ถ้าเราปัดเป่าทิ้งหมดนะครับเนี่ยพอมันสร้างมันสร้างแบบเต็มแมปเลยนะครับ เออเวลาปัดเป่านี่ เล็งให้ดีนะทุกคนนะอย่าให้มันโดนหมดแบบเมื่อกี้นะครับ
安如磐石。
อ่ะก้อนหนึ่งอ่าแรกก้อนหนึ่งที่มันจะได้อ่าลูเมนพลังงานเห็นไหมทุกคนอันเนี้ยสองอันเนี้ยอยู่ใกล้กันถ้าพี่เป่าไปตรงกลางอ่ะมันจะมันจะแตกทั้งคู่เพราะฉะนั้นพี่รอเลยครับทุกคนครับ เออเดี๋ยวให้มันมาดูด เดี๋ยวพี่จะเป่าทีเดียวสองอันเลย
拒收并蓄。
อ่ะ
命运的虚影。
ตีเข้าไป เนี่ยบางทีก็ตีมันไม่ค่อยเข้าแล้วทุกคนนะบางจังหวะมันจะมีแบบพลังงานพลังป้องกันครับทุกคนครับเอาละครับเดี๋ยวดูแน่ครับทุกคนครับ
烧起来吧！
ดูสิ นี่ดูแล้วครับทุกคนครับเป่าครับนี่เป่าทีเดียวล่วงครับทุกคนครับเออแล้วก็
我来保护大家，
โป้งโป้งครับทุกคนครับแล้วก็เป่าครับทุกคนครับ
烧起来吧！西红柿超级风模块，
ตูมตุ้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 ม
六三零八顺风单元，命运。
ตีเข้าไปครับทุกคนครับ อย่าตีธรรมดาตีธรรมดาไม่ค่อยเข้านะครับเออไอ้ไม่ใช่ตีธรรมดาไม่เข้า อ่า damage สีขาวคือ damage กายภาพแล้วเอาหอกเอาดาบฟันไม่ค่อยเข้านะครับทุกคนครับเน้นว่าทำ damage สีก็คือใช้ อ่าถ้าเป็น mage ก็คือใช้ใช้ใช้ mage ตีนะครับทุกคนครับหรือว่าถ้าเป็น อ่า ตัวธนูก็ให้ชาร์จตีนะครับทุกคนครับเออทำให้เป็น damage สีนะทุกคนนะให้มันเป็นธาตุนะครับถ้าเป็นตัวอื่นก็ให้ใช้วิธีกด skill นะครับเพราะว่า มันเป็น monster ประเภทหุ่นยนต์นะทุกคนนะ อ่าเรซินไม่มีนะครับมันเป็นอ่า monster ประเภทหุ่นยนต์มันจะต้านทานกายภาพนะทุกคนนะเนี่ยวิธีการสู้ไม่ได้ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนครับ เออมันมี step ของมันอยู่ถ้าโจมตีมันก็มีไม่เยอะด้วยนะทุกคนนะมันแค่มุดขึ้นมุดลงนะครับถ้ามีโล่หน่อยอ่ามีจงลี่ก็สบายนะทุกคนเนาะ หรือใครจะใช้ดาบใหญ่อ่ะพี่พี่แนะนำอย่างคราวที่แล้ว เราใช้ ember นะครับโยนตุ๊กตาใส่ไอ้แร่ที่ผุดขึ้นมาแล้วก็
旅程总有一天会迎来终点，
ทำให้ตุ๊กตาระเบิดก็ได้นะทุกคนนะก็เป็นวิธีการเก็บพลังงานธาตุเอ้พลังงานอ่า
不必匆忙。
Lumen Stone นะครับทุกคนครับเออเสร็จแล้วเราก็รอจังหวะครับที่มันดูดพลังงานจาก ก้อนเมือกดำนะทุกคนนะเราก็เอา Lumen Stone เนี่ยไปไล่ปัดเป่านะทุกคนนะก้อนที่มันกำลังดูดอยู่ครับมันก็จะ ติด stun นะทุกคนนะแล้วแล้วพลังป้องกันมันจะหายไปนะครับแล้วเราจะสามารถตีมันตอนที่มันล้มเนี่ยได้อย่างรุนแรงนะทุกคนนะแล้วก็เอาตัวที่ถ้าไปตายแรงๆมาอย่างเงี้ยทุกคนอย่างโมนานะครับเนี่ย ใส่อ่า คางูยะนะทุกคนนะพี่ใส่คางูยะเมื่อกี้เออตีไปหกหมื่นกว่านะเกือบเจ็ดหมื่นนะครับก็ประมาณนี้แหละ นะทุกคนนะเออง่ายๆตัวนี้ไม่ยากเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ